สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KBZ Room นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม เดือนละคอนเทนต์
เดือนละคอนเทนต์
มีอยู่จริงช่อง
อัพคลิปเดือนละครั้ง
ใช่ ช่องกูนี่แหละไอเวน
นี่ก็เหมือนเดิม
อันธการลวงตา ซึ่งพระเอกของบล็อกนี้นะครับ ก็จะเป็นโซโลอาร์คก็วันนี้ครับ เราก็มาเปิด 4บล็อก
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
สีบล็อกเหมือนเดิม
ใช่ไม่เคยเปลี่ยน
ตังก็มีอยู่เท่านี้อนาคตยิ่งเปิดยิ่งเกลือ <laughs> จะบล็อกก็จะลดลงเรื่อยๆเปิดเลยก็ได้นะเปิดเลยก็ได้
มาเปิดเลยดีกว่า เริ่มทีละบล็อกดีกว่า แกะดีครับ รออะไรคุณแกะหน่อยกรรไกรอยู่ฝั่งคุณอ่ะ
เหมือนเดิม
บล็อกนี้นะครับก็จะมี 20 ซอง
71แบบบวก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 
ใช่ บวกบวกบวก อยากรู้ก็สแกนเอานะ
เชิญ สแกนดูได้บล็อกนี้ก็จะคล้ายๆกับพัสุธามหายุทธ
ใช่ครับผมเป็นบล็อกเล็กบล็อกพิเศษ
ที่มันจะมี บล็อกเล็กมันจะมีซองหนึ่ง6ใบแล้วก็มีพวกฟอยล์ที่มันเป็นลายโปเกมอนเหมือนเดิมเริ่มเลยโซรัวมายูนแล้วก็เป็นร่างพัฒนาของมายูนโดคุเคลแขนกลไก5แล้วนี่ร่างพัฒนามาพร้อมกันเลยที่ซุยโซรัวไม่ใช่ตัว
แขนกลไก
V แต่เป็นตัวธรรมดา
ใช่ แต่ก็เก่งเหมือนกันนะตัวนี้
ถ้าเขาโหดมาเลยถ้าเขาไม่ใช้ Energy ด้วยเขาบอกว่าโปเกมอนที่โดนท่านี้ turn ต่อไปถ้ายังอยู่ในตำแหน่งต่อสู้จะบังคับหมดสภาพทันทีถ้าอยากรอดก็ต้องหนีใช่ถ้าอยากรอดก็ต้องหนี
ถ้าไม่หนีก็ตาย โอเค
ไปทูแบทฮิซุยกาดี้ดอนคาราซึตะลือ
เรือตกบ้าน
และมาแล้ว V ตัวแรกเลิฟทอรัสก็เป็นแก๊งลุงเมฆ
เลิฟ พวกลุงเมฆนะ
แต่อันนี้เป็นป้าเมฆตัวที่อยู่ภาคอาซิวุธ
มา อาซิวุธอ๋อ เจน4ใช่ไหม
ใช่ gen 4ที่อดีตอีกทีก็น่าจะเป็นแบบพวกอดีตของลุงเขาอะแหละ
อ๋อ โอเค
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะยังไงผมไม่ได้เล่นภาคนั้นไม่ได้อ่านในเรื่องด้วย
โอเค โอเคทอรัส นะโก้เลยแล้วคุณ อุซกิ บาเลียส แล้วก็
เฮ้ย
ทำไมพวกนี้มันมาไวอย่างเลยวะ
ฮินาสึอันนี้จะเป็น SR Trainer นะฮะเลือกการ์ดโปเกมอนที่มีวิวัฒนาการสูงสุดได้3ใบยกเว้นโปเกมอนที่มีกฎจากสำรับขึ้นมือ
อ๋อ ก็ไปเล่นกับ
ก็เอาไว้
deck ที่เป็น normal
เป็น deck ตัวเล็กแล้วกัน
โอเค
ก็ประมาณนั้นแล้วก็เอาไป search ซะ
เฮ้ยงวดนี้เรามาไวนะ ตัวนี้ถือว่าเกลือไหม
ก็เป็นผู้หญิงแปลว่าไม่เกลือนี่คือเคล็ดลับเรากำลังปลอบใจตัวเองอยู่ถึงแม้มันจะเกลือก็ตาม
อ่ะ K K K เป็นตัว K ครับผมตอนนี้
โอ้มาขนาดนี้เขารู้กันหมดแล้วเถอะไปดิให้เขาดูชัดๆสีลุงสีม่วงดิ
นี่ตรงกลางให้ดูเลย 1 2 3สีม่วง สีม่วง น่าจะมีตัวเดียวแหละ
มีตัวเดียวซาไนท์
โหซาไนท์ครับผมเรเดียนซาไนท์
เรียบร้อยซาไนท์เรเดียนก็โปเกมอนวีจะรับ damage ลดลง20เอาไว้อึกทึกทน
ใช่ ก็ที่ผ่านมาตัวลด damage เนี่ยก็จะมีแต่ นกที่อยู่ใน deck fusion ใช่ไหม
โอนิโอโดริโดริของมิว
ใช่ นกแดง
อันนี้ก็จะมาบางเพิ่มนี่มาแล้วปิปปี้ตัวเล่นของเราตัวโหดของบล็อกนี้โหดกว่าไอ้ต้นตีนี่
ปิปปี้ตัวโหดสุดโหดครับ <laughs> ไอ้เหี้ยคุณก็ตรงไป
ปี้ฮะถ้าโปเกมอนนี้อยู่ในตำแหน่งต่อสู้ใช้ได้1ครั้งใน turn ฝ่ายเรานำพลังงานพลังจิตพื้นฐานพลังงานพลังจิตจากสำรับมาติดที่ปิปปี้บน bench ฝ่ายเราทุกตัวตัวละ1ใบ
อ๋อถ้ากับว่าตัวนี้อยู่ข้างหน้า เราก็เอาพลัง
แล้วต้องมีปิปปี้เต็มใช่แล้วเวลามันกดใช้ปุ๊บติด
ข้างหลังด้วย ติด
แล้วก็หาทางสลับขึ้นไปใช่
สลับหาการสลับ โอ้โหแหลมจี้มาเลยทีนี้
ใช่แล้วมันบอกว่าถ้าตี damage จะเท่ากับพลังงานพลังจิตที่ติดกับโปเกมอนบนฝั่งบนกระดานฝั่งเราก็ยิ่งเยอะ
ฝั่งเราด้วย อ้าวนับทุกตัว
ก็ยิ่งเยอะก็ยิ่งแรง
โอ้โห มันมาเลยทีนี้เด็ก
ก็ตีแบบ
ไพ่เดียวถือกำเนิดอีกเด็กหรือเปล่า
ใช่ไพเดียวเลือด60เท่ อิโตไดและ CHR
CHR ประจำบล็อกผมบล็อกนี้ก็ยังคงมี
ฮิน
CHR อยู่เนาะ
ฮิซุยวินดี้ฮะอันนี้ก็เป็น one prize ที่มีในการแข่งขันเหมือนกันนะเขาบอกว่า
อืม
ถ้ามันไม่ใช้ energy ไง ถ้าบนมือฝ่ายเราไม่มีการ์ดเลยแม้แต่ใบเดียว damage จะบวก150เป็น160
เป็น deck ผ่านมือยังใช้มือให้หมด
ใช่แล้วมันเป็นท่าต่อสู้ไง เอาไว้ตีโซลาร์ในบล็อกตัวเองก็ได้เอาไว้ตีอาซิอุสก็ได้
อ๋อ
คนเขาเลยแบบอย่างนี้ถ้าสมมติพวก deck one prize บางทีก็แบบนิยม พวกโซลาร์อะจะนิยมติดไว้
V Star ใบแรก
มึงจะเปิดฟอยทุกใบเลย
ของเรา
ไม่เอาไม่แบ่งกู
ไม่
โอเค
เหมาคนเดียวเลย
ก็เป็นจิบะคอย V Star Electro Star เลือกโปเกมอนเป็น bench ฝ่ายตรงข้าม2ตัวได้ damage ตัวละ90 ก็เอาไว้ยิงพวกตัวเด็กๆ ทั้งหลายที่อยู่ตรง
อ่า
bench อย่างเช่นเมตัน
อืม พวกทีมเซนเจเมเลียน
ทิเมเลียน ก็ตรงๆเลยแล้วกัน เพราะมันยิง90เลือดพอดีเลยไง
แต่จริงๆถ้าตีแรกก็น็อกพวก meta อย่างพันเกียร์ได้แล้วเนาะ
ท่าน้ำใช่ เดินให้มันสูงสุด2ใบจากสำรับฝ่ายเรานำขึ้นมือ โอ้ถ้าตีที่สามารถหยิบ item ได้แต่ว่าตีเบาหน่อย180แต่ถ้าตีพวกเผาเกียร์ก็ตายเลยอยู่ดี
ใช่ ใช่ก็ถือว่าทำให้ไฟฟ้ามีตัวเล่น
ก็เอาไปเล่นได้เอาไปเล่นได้นี่ damage pump เอาไปเล่นกับ
โซลาร์
โซลาร์โอ้ย double ฮิซุยมารุไมระเบิดหัวร้อน damage จะเท่ากับโปเกมอนสภาวะสถานะผิดปกติที่อยู่โปเกมอนนี้คูณได้ 100คาบิคอนบล็อกนี้ก็มีคาบิคอนอีกเหรอ
เชี่ยมันแย่งกูเปิด กินตุนปะเนี่ย
ไม่ใช่พุงไม่สะทกสถานโปเกมอนนี้จะไม่รับเอฟเฟกต์ท่าต่อสู้ของโปเกมอนที่ฝ่ายตรงข้ามใช้
เฮ้ยบ้องในตำนานบ้องหันษาบ้องพาเพลิน
เฮ้ย นี่ เกงก้าตัวนี้ก็เอาไปเล่นกับโซลาร์เพราะว่าเขาสามารถตอนที่มันอยู่ในตำแหน่งทิ้งการ์ดสามารถดึงขึ้นมาได้
โซลาร์เหมือนกัน
แล้วก็เจ็บ 30 ต่อให้เจ็บ
อ่าฮะ
30 ก็คือเจ็บไปเลย แล้วก็เอามาเล่น combo กับปัมเปอร์
อ่า
อยู่ไหนวะ ก็พอเจ็บ 30 ก็กระจาย 20 ของเขาอ่ะจาก30 ดึงมา 20 กระจายไปที่ตัวอื่น
โอเค
พิกซี่อีกแล้วโชดะโบโร
โวโร
อันนี้เลือกโปเกมอนมีบน bench ฝ่ายเรา1ใบ แล้วก็ทิ้ง trash ทุกใบเลย ทิ้งทุกใบในนั้นเลย ก็เอาไว้เหมือนแบบหนี damage ฟรีแล้วกัน
เก่งกล้านี่ก็จะเป็น art ธรรมดา
อันนี้เป็นก้างเป็นหัวแร่ธรรมดา เอ้ยไม่มีโซราพระเอกเราเลยนะ ไปเลยโซรา
พูดปุ๊บมาปั๊บคำพูดศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ก็เป็นโซรา V-Star ฮะก็จาริคำสาป damage 50 ตามจำนวนโปเกมอนบนกระดานฝ่ายเราที่มีตัวรับ damage วางอยู่ก็ตามที่บอกไป
อ่ะ อือฮึ
เอาไปเล่นกับเกงก้ากับ damage pumper ทีนี้เราเหลือโซราร่าง
ธรรมดาร่างวี
V เราจะได้เอามาเล่นได้เพราะบล็อกนี้เราไม่คิดจะทำหาเล่นอะไรนอกจากไอโซราอีกแล้ว
จริง โซลาร์ จิบะคอยครับผม
จิบาคอยแล้วจิบาคอยก็นั่นแหละเอาไปเล่นกับจิบาคอยแต่นี่มินดี้ตัวเดียวกันกับที่เป็น CSR ถ้าหาซื้อ CSR ได้ก็หาซื้อมันสวยกว่า ฮ่านี่ไงมาแล้ว
โซลาร์วีนะฮะ
ฮิซุยโซราทีนี้เราครบแล้วเราเล่นกับโซราผมว่าเราทำ challenge ดีกว่าเราเปิดให้ได้โซราทอง
ในบล็อกนี้แพงสุดก็คือโซลาร์ทอง
ก็น่าโซราทองไม่มีรักแพดไม่รู้ใครแพงกว่า
อ๋อดักแพดที่มันเคยอยู่ในทีดีใช่ไหม
ใหญ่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 
อ๋อรีมาเป็นของทองสินะ
รีมาเป็นของโคเราจะเห็นว่าตำแหน่งที่นั่งเปลี่ยนไปเพราะตอนนี้เรามาเปิดที่โปรการ์ด
ใช่ ใช่ครับ
คือปกติแล้วเราจะเปิดที่บ้านแต่ว่าวันนี้เรา
เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศ
ไม่ว่างวันของออกก็เลยมาเปิดที่หลัง
เปิดมาธรรมชาติดีกว่า ไม่ใช้กันไกลช้าเกิน
แต่คุณเปิดกันไกลได้พีนาสึเลยนะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยได้โซราอีกแล้วฮิซุยวินดี้ก็น่าจะออก
CHR พาราเซกครับผม
มีตัวนี้ด้วยเหรอ
หน่องปูหน่องปู
ทำอะไรได้นี่
บอกว่าใน turn ฝ่ายเราเมื่อนำการนี้ออกจากมือมาวิวัฒนาการใช้ได้หนึ่งครั้งทำให้โปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายเป็นสภาพพิษและหลับ
Combo กับมารุไมแล้วเหมือนมันจะ combo กับการ์ดใบหนึ่งงั้นลองหาให้หน่อยนี่บอกว่าโปเกมอนที่การ์ดติดการ์ดนี้อยู่แม้ว่าสภาวะหลับหรือชาก็สามารถใช้ท่าต่อสู้ได้คือปกติแล้วเราจะหลับหรือชาเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อ่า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 
มันจะออกท่าต่อสู้ไม่ได้ถูกไหมแต่เนี้ยจะทำให้โปเกมอนที่ติดสถานะนั้นออกท่าต่อสู้ได้
อ่า อ๋อโอเค
ก็เป็นการแก้เกมที่ดีอ่ะเนี่ย combo เอาไปเล่นซะมา
อ่ะมานี่หน่อย มาให้ไอเนี้ยมาเหอะ
อุ้ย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 อะไรอะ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 อารมณ์เหมือนเทรนเนอร์
ไอเนี้ยมาเหอะ อุ้ยอะไรอะ อะไรอะไรอะ มันดูฟรุ้งฟริ้งลุงลุงเอ้ย NHR ครับผมเทนเนอร์หรือเปล่า
HR การ support นี่หว่า ใส่ไปเลยกัน
โวโรครับผม
โวโรรุงโวโรรุงโวโรรุง
ตัวผู้ใช่ไหมฮะ
ตัวผู้ครับไล่มันออกไปเลยอันนั้นครับไม่แพง
ดังนั้น ไม่แพง
ไม่คุ้มไม่คือตอนนี้คือเราปงขนาดนั้นแบบเกลือจะต้องหาที่ยึดมั่นจิตใจแล้ว
ตาลิวฟอย
เฮ้ยมาแล้วนูเมลกอน
ตัวแรกปะ
ตัวแรกนูเมลกอนวีธรรมดาก็ถลายลมกลิ้งอ๋อก็ตีแล้วลากเบนขึ้นมากับเชลโรลลิ่งทำ damage 140 turn ต่อไปฝ่ายตรงข้าม damage ต่อสู้ที่โปเกมอนนี้ได้รับจะลดลงอีก30ก็แบบที่บอกคือเห็นไหมตัวการ damage บล็อกนี้มันเยอะ
มารุมาอีกตัวฮะ
จริงๆบล็อกนี้มันก็สำหรับเรามันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเราเปิดเอามัน
อ่า
เซอร์ไนท์อีกตัวเฮ้ย
ถือว่าไม่เกลือนะก็ถือว่าดี
บล็อกนี้มันมีตัวอะไรบ้างวะรู้อย่างเดียวคือมีเซอร์ไนท์แหละ
อ่ะเซอร์ไนท์อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยบอกนี้มันจะมีแต่เซอร์ไนท์เหรอวะ
เราซื้อมาถึงกูไม่เอาอะไรแล้วอะ
เฮียบอกนี้มีแต่เซอร์ไนท์เหรอถามจริงถามจริง
เห็นบล็อกสุดท้ายเปิดได้เซอร์ไนท์อีก
รั่วนะรั่วนะจะ
อ่ะนี่นูเมลกอนมาแล้ว Iron Rolling ทำ damage 200 แล้วก็จะเหมือนกับร่าง V แต่ว่าตรงที่รับ damage ลดลง แต่นี้จะรับ damage ลดลง 80ก็คือเยอะขึ้น
อ่ะฮะ
แล้วก็ Moist Star มันบอกว่ารักษาโปเกมอนฟื้นฟู
เออ
HP นี้ให้เต็ม ก็คือถ้าคุณตีมันไม่ตายอ่ะ
มันจะกลับมา
มันสามารถเลือดเต็มได้ มันจะค่อนข้างน่ารำคาญระดับหนึ่ง
เฮียมันจะกลับมาเตะคนอีก
ฮ่าและนี่ CSR ใบเทพ
พิคาชู
ปิกาชูและน้อง
ของแพงก็คือพิคาชูอยู่กับผู้หญิงฮะ
ใช่เนี่ยแหละการที่ดีมันต้องเป็นอย่างนี้
นี่ไงครับพี่กอน
ไอ้ใครก็มี TSR ด้วยเหรอ
ดูดิให้มันมีเหอะ
เท่อยู่เพิ่งรู้คือจริงๆ TSR บล็อกเนี้ยไม่รู้อะไรคือที่จำได้คือมันมีเกงก้าตัวเด่นมีปิกาจูมีวินดี้จำได้แค่นี้ที่เหลือจำไม่ได้เลยก็ออกเยอะก็ดีเฮ้ยมาบ้างมาบ้าง
เอาปิกาชูปิกาชูผมไม่น้อยหน้าคุณหรอกปีปีอยู่ไหนวะ
มาบ้าง บล็อกนี้มีเอลูโดด้วย Rising Sword รางวัลที่เราหยิบไปแล้วโบท50 damage ถ้าเราสู้ดำต้านทานไปเอาตรงว่าคือบล็อกนี้แบบเหมือนเปิดโดยแบบไม่ค่อยมีความรู้คือจำได้ว่าตัวเด่นอ่ะมันมีแค่โซโลอาร์คคือเปิดมาเพื่อมาเล่นโซโลอาร์ค
อ่ะ อ้าวจิบะคอย อย่างน้อยแบบก็เอาไปเล่นกับช่วง meta ตอนนี้ได้นะเอาไปตบพันเกียร์ได้
ชมพู
ชมพู
เลิฟโทรอสชื่อมันก็เท่ดิปกติมันชื่อแลนโทรอสอะไรพวกนั้นทอนาดอสโทนาทอส ชื่อ
เฮ้ยแต่แลนโดลอสนี่ค่อนข้างจะคุ้นชื่อนะเพราะว่า VGC เขาเคยใช้กันบ่อยใช่ไหม
ใช่เป็นตัว meta อะไรตัวอ๋อโอเคโซรัสโซรัส
สามใบละ
คือถ้าเราเปิดได้โซรัสสี่คู่เราพอละพอใจเพราะว่าเราเล่นได้คือบล็อกนี้เราไม่ได้แคร์อะไรเท่าไหร่ละ
พอละเล่นได้ละ เดี๋ยวมึงกับกูเนี่ยต่อยกันใครจะเล่น
เนี่ยพอเราเปิดโปเกมอนมาประมาณ 4-5 คลิปแล้วก็รู้แล้วไงว่าเราควรจะปงกับมัน
ใช่
แล้วก็เปิดแล้วก็ได้ตัวเลขครบแล้วพอแล้ว
เฮียแย่งผมเปิดแล้วก็เปิดได้ของดี
ใช่ผมจะแย่งคุณทำผลงาน
เฮียแต่คุณแย่งผมไม่ได้หรอกเพราะว่ามันอยู่ที่ผมนั่นแหละ
เพราะมันอยู่ที่นูเมลกอนเก็บไว้ไหมเก็บไว้ก่อนนะ
อันนี้คือของดีนะฮะเราจะเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนนะ
กูเก็บไว้ข้ามปิกาจูเลย
เฮ้ยเปิดได้นูเมลกอนแล้วก็ต้องเปิดได้นูเมลกอนวีสตาร์เอาละ
ถึงเวลา
เปิดบล็อกถัดไป
ใจเย็นไอสัตว์ตรงนี้ก่อน
โทษที damage ปั๊มคารัสวันกิริมามูจิ
แล้วก็อุ้ย SR ครับผม
SR SR นี่โปเกมอนปะหรือไม่ใช่มันเป็นคนเอ้ย
SR มันเอ้ยเทรนเนอร์เปล่าเทรนเนอร์เปล่า
น่าจะเทรนเนอร์การ support แต่ในเหนือปึ๊บโวโรเหมือนกันแต่ไม่ใช่สีรุ้ง
เหมือนกัน บัตรมีสี
แล้วอีกบล็อกหนึ่งเปิดได้ฮิมาสึรุ้งนี่หายนะ
ก็รู้ก็ปรง
<laughs> ชัดๆ
เปิดบ่อยๆก็จะปลงอย่างเงี้ยแหละฮะบล็อกสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดหรือเปล่า
กันไกลจากร้านโปรการ์ดเชื่อผมซองที่หนึ่ง
โวโรยแล้วไอเวนมาทำไมบ่อยๆเมรุไม
เปิดมาก็รับไปซะ สปิริตทอมคือชื่อญี่ปุ่นไม่รู้จริงรู้จักแค่ชื่อภาษาอังกฤษก็เลยโอเคชื่อภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษนะ
หรือทอม ชื่อญี่ปุ่นเขาอาจจะเท่หล่อเท่มิคารุเกะเฮ้ยแกงก้า
เฮ้ย เก่งกะ
เลี้ยงแค่ตกใจเฉยๆไม่มีอะไรฮิซุยโซระครบยังครบยัง
เฮ้ย
ครบแล้วป่ะครบแล้วป่ะ
สามคู่สามคู่
ไอ้สามคู่ก็เล่นได้แล้ว
จริงๆถ้าเปิดเราเปิดได้ตัวเลขคนมันก็พอแล้วนะ
จริงๆเพราะว่าส่วนใหญ่ก็4-3ฮะ
ก็ 4-3 ส่วนใหญ่จะ 4-3 หัวเร
โปเกมอนก็ต้องดีอยู่แล้วสิครับการ์ดเกมที่แสนดีเฮียอะไรเนี่ยโอ้โหสากมาเลยชิบหายวางแล้ววางแล้วกูวางก่อนเลย
ใช่เหรอ ใช่เหรอตามแผนแล้วนะเราต้องเปิดไม่เอาฮิมาสึแล้วเอาอะไรนะไอ้แก๊งโจรสามสาวที่เป็น SR นะหรือไม่ก็โซลาสีทอง
วางก่อนเลยกู
อ้าวกูจะลุ้นทำไมมันอยู่ที่มึงใช่ไหมปั๊บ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 โซลัก
เล่นได้แล้วเล่นได้แล้วทีนี้
เล่นได้แล้วโซลักชิวแล้วช่างเอาเลยอยากเปิดอะไรเปิดอยากทำอะไรทำ อ้าว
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 อันนี้คืออะไรอะ
เคเปล่า
เคเปล่าไม่รู้จิบะคุย
ไม่
วางไหนดีวะเฮ้ยเคสีดำไม่เคยเจอไม่เคยพบไม่เคยเห็น
ใครวะ
เคอะไรวะ
อ๋อโอนิวล่า
โอนิล่า
มีด้วยเหรอมีตัวแบบนี้ด้วยเหรอ Poison Peak ตัดไอ้โปเกมอนนี้อยู่ให้วางตัวรับ damage จากสภาวะพิษเพิ่มขึ้น2ตัวมาเหมือนต่อสู้ฝ่ายตรงข้าม
คิดว่าได้ใช้ไหม
ก็ถ้าเล่น deck แบบปั่นๆชาวบ้านชาวช่องเขาอาจจะได้ใช้ได้ไง แต่ก็แล้วแต่ เราคือเราไม่มีไม่รู้นะว่าบล็อกนี้มีกี่แบบแต่กูเปิดได้เธอนะอยู่แบบเดียวเลยนะ
ใช่อ่ะคาปิกอนอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยเก่งกล้า
อ่ะคาปิกอนอีกตัวหนึ่งอ่ะ
จบแล้ว
ไม่
ไม่ เราเปิดไม่ได้เก่งสามสาว เขาขับเกิล เอาสุดท้ายนะ
โซลาทอง โซลาทองอยู่ไหนวะเฮียจิบะคอยธรรมดาออกแค่2ใบเองเหรอวะ
เฮียไม่มีอะไร <laughs> หมดแล้ว
หมดจริง
หมด
หมดจริงจังฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว ก็มีเท่านี้แหละ เปิดได้เท่านี้
เท่านี้แหละ4บล็อกร้านนะครับตั้งอยู่ที่ MBK Center ชั้น 5 นะครับผม
โซนดี
ข้างๆร้านสมใจนะฮะ
ได้
สำหรับใครที่สนใจจะซื้อบล็อกก็มาที่ร้านได้ หรือใครที่สนใจจะเล่นการ์ดโปเกมอนก็สามารถมาเริ่มต้นเล่นที่ร้านได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ เดี๋ยวว่าจะเล่นการ์ดอื่นวันพีซดิจิมอน มีหมด
ใช่ใช่ staff สอนเล่นพร้อมทุกคนครับผม
ใช่
ความรู้แน่นความรู้แน่น
ถ้าสนใจก็มา
สำหรับร้านตอนนี้ก็ยังมีเกรดการ์ดอยู่นะ
ยังมีเกียร์การ์ดของ SQC อยู่เหมือนเดิม
โอเคสำหรับใครที่เป็นสายสะสมก็สามารถ
ตามข้อมูลหน้าเพจของโปรการ์ดได้เลยครับก็
ใช่ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็
พอใจ
ใช่พอใจแล้ว
เราพอใจจริงๆ
ใช่
พูดแบบไม่ประชด
ข้างหลังแอบอีฟอยู่เปล่า
ไม่มีใครอีฟบ้าบอ
ดูนิ้วตีนดิ
นี่โอ้โห
โอเคครับไปแล้วเจอกันบ๊ายบาย